เพื่อนๆปลูกไปนานแล้วค่ะก็เลย ดีใจค่ะที่เขาออกช่อนะคะ ช่อเข็มค่ะสวยถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความช่อเข็มนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆสีแดงสดใสเลยค่ะ ไม้ที่ปลูกไว้นานแล้วไม่ไม่ยอมออกช่อสักทีเพิ่งจะออกเนี่ย เพิ่งจะออกเนี่ยก็เลย ถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ดีใจไปด้วยกันค่ะที่เห็นช่อเข็มบุกมานานจริงๆค่ะเป็น ช่อใหญ่ค่ะ ช่อใหญ่ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะสวยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็น อ่า ต้นไม้ไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะ สวยดูสิเขาช่อใหญ่แล้วกลมเลยค่ะกลมเด็กๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ดีใจไปด้วยกันค่ะที่เห็นช่อเข็มบุกมานานจริงๆค่ะเป็น ช่อสวยเลยเสียค่ะลมก็มาพัดเย็น วันนี้ออกช่อให้ชมนะคะ คนปลูกค่ะ สวยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก็ช่อสวยเลยเสียค่ะลมก็มาพัดเย็น วันนี้อากาศร้อนจัดนะ มีลมเข้าเย็นเย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆเนาะดูช่อเข็มสวยๆเพลินๆตาไป ช่อใหญ่ค่ะ ช่อใหญ่ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะสวยค่ะและอีกอย่างหนึ่งก็เป็น อ่า ต้นไม้ค่ะ ตอนนั้นตุมๆอยู่ก็เลยยังไม่ถ่าย ให้เขาบานเต็มที่ก่อน เพราะว่าถ้าบานเต็มที่แล้วเขาจะสวย หลายปีอ่ะเกือบสิบปีเกือบเกือบเพื่อนๆปลูกไปนานแล้วค่ะก็เลย ดีใจค่ะที่เขาออกช่อนะคะ ช่อเข็มค่ะส่วน อดทนหน่อย วันหนึ่งเขาก็จะ ไม้ที่ปลูกไว้นานแล้วไม่ไม่ยอมออกช่อสักทีเพิ่งจะออกเนี่ย เพิ่งจะออกนี่ก็เลย แต่แม่สุชาดานี่ชอบสีขาว ค่ะ อันนี้พ่อบ้านเขาชอบสีสีแดงเนาะ พ่อบ้านเขาก็เลยเอาสีแดงมาปลูกค่ะ สวยไหมคะ ช่อเข็มสีแดงค่ะสีแดง เข็มก็มีหลายสีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชม เข็มค่ะเข็ม ไม้ที่ปลูกไว้นานแล้วไม่ไม่ยอมออกช่อสักทีเพิ่งจะออกเนี่ย ค่ะเพิ่งจะออกเนี่ยก็เลย นะปลูกไว้ตั้งนานแล้วค่ะเพิ่งจะออกช่อ ออกช่อก็ดีใจค่ะเพื่อนๆออกก็ออกหลายปีอ่ะเกือบสิบปีเกือบเกือบ สวยนะคะปลูกมาหลายปีแล้วค่ะเป็น เป็นสิบสิบปีแล้วเพิ่งจะออกช่อนะคะเออ ก็ดีใจค่ะถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความอากาศร้อนจัดนะ มีลมเข้าเย็นเย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆเนาะดูช่อเข็มสวยๆเพลินๆตาไป ช่อใหญ่ค่ะ ช่อใหญ่ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะสวยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็น อ่า ต้นไม้ผลิ ผลิดอกผลิออก ออกช่อให้เราดูให้เราชมได้ค่ะ สุดท้ายเราก็ได้ชมนะนะคะกำลังบานเลยค่ะเห็นไหมคะ ดูสิคะเล่นลมเล่นลม ช่อเข็มกำลังเล่นลมนะคะ สวยค่ะก็มาอยู่แล้วล่ะคนปลูกก็ไปแล้วไปดู สวยค่ะเพื่อนๆสวยไหมคะ ช่อเข็มนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆสีแดงสดใสเลยค่ะ ช่อเข็มนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆสีแดงสดใสเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะ สวยดูสิเขาช่อใหญ่และกลมเลยค่ะกลมเด็กๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ดีใจไปด้วยกันค่ะที่เห็นช่อเข็มบุกมานานจริงๆค่ะเป็น รอให้เขา บานเต็มที่ สวยมากค่ะ ออกช่อเดียวนะคะเพื่อนๆช่อเดียวจริงๆเลย สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชม เข็มค่ะเข็ม ค่ะเพื่อนๆปลูกไปนานแล้วค่ะก็เลย ดีใจค่ะที่เขาออกช่อนะคะ ช่อเข็มค่ะส่วน อดทนหน่อย วันหนึ่งเขาก็จะ แต่แม่สุชาดานี่ชอบสีขาว ค่ะ อันนี้พ่อบ้านเขาชอบสีสีแดงเนาะ พ่อบ้านเขาก็เลยเอาสีแดงมาปลูกออกช่อให้ชมนะคะ คนปลูก นะปลูกไว้ตั้งนานแล้วค่ะเพิ่งจะออกช่อ ออกช่อก็ดีใจค่ะเพื่อนๆออกก็ออกอากาศร้อนจัดนะ มีลมเข้าเย็นเย็นสบายเลยค่ะเพื่อนๆเนาะดูช่อเข็มสวยๆเพลินๆตาไป นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะ ดีใจไปด้วยกันค่ะที่เห็นช่อเข็มบุกมานานจริงๆค่ะเป็น ค่ะ สวยค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะตูมๆก็ นี่คือบานเต็มที่เกือบทุก เกือบทุกช่อแล้วค่ะเต็มที่เลยทุกช่อเลยถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความค่ะ สวยไหมคะ ช่อเข็มสีแดงค่ะสีแดง เข็มก็มีหลายสีค่ะเพื่อนๆอดทนหน่อย วันหนึ่งเขาก็จะ ค่ะ ตอนนั้นตุมๆอยู่ก็เลยยังไม่ถ่าย ให้เขาบานเต็มที่ก่อน เพราะว่าถ้าบานเต็มที่แล้วเขาจะสวย ช่อใหญ่ค่ะ ช่อใหญ่ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะสวยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็เป็น อ่า ต้นไม้ออกช่อให้ชมนะคะ คนปลูก รอให้เขา บานเต็มที่สวยไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะ สวย ดูสิเขาช่อใหญ่แล้วกลมเลยค่ะกลมเด็กๆค่ะเพื่อนๆปลูกไปนานแล้วค่ะก็เลย ดีใจค่ะที่เขาออกช่อนะคะ ช่อเข็มค่ะสวย สวยนะคะปลูกมาหลายปีแล้วค่ะเป็น เป็นสิบสิบปีแล้วเพิ่งจะออกช่อนะคะเออ ก็ดีใจค่ะช่อสวยเลยเสียค่ะลมก็มาพัดเย็น วันนี้แหละค่ะ สวยไหมคะ ช่อเข็มสีแดงค่ะสีแดง เข็มก็มีหลายสีค่ะเพื่อนๆถ่าย ให้เพื่อนๆดูว่าผลงานเขาก็ ออกช่อได้เหมือนกัน ค่ะเราต้องใช้ความไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะ สวยดูสิเขาช่อใหญ่แล้วกลมเลยค่ะกลมเด็กๆสวยไหมคะสวยไหมคะ ค่ะกำลัง บานเลยค่ะกำลังบานสดใสเลยค่ะ ยังไม่โรยไหมคะเพื่อนๆค่ะสวยค่ะ สวยดูสิเขาช่อใหญ่แล้วกลมเลยค่ะกลมเด็กๆ ค่ะ รอให้เขา บานเต็มที่ นะปลูกไว้ตั้งนานแล้วค่ะเพิ่งจะออกช่อ ออกช่อก็ดีใจค่ะเพื่อนๆออกก็ออกสวยนะคะกำลังบานเลยค่ะเห็นไหมคะ ดูสิคะเล่นลมเล่นลม ช่อเข็มกำลังเล่นลมนะคะ สวยค่ะช่อสวยเลยเสีย